เราเดินเข้าสวนนะครับ เรารู้สึกว่าเราสูดอากาศได้เต็มที่ เรามีความสุขกับการอยู่สวนเรา ครับก็ฝากติดตามสุชาติชอบทำเกษตรด้วยนะครับ เป็นเกษตรแบบธรรมชาติ เกษตรแบบธรรมดา แต่ได้ผลโอเคระดับหนึ่งครับ ไม่ได้ดีเลิศเหมือนเราใช้เคมีสารเคมีนะครับ แต่มันก็ทำให้เรามีความสุขทำให้เรากล้าที่จะเดินมาที่สวนโดยไม่มีกลิ่นยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลง แล้วไม่ทำร้ายธรรมชาติเลยครับแมลงจะอยู่เต็มไปหมดสวนผมมดแดง มดแมลงกินใบอะไรต่างๆเต็มไปหมดผมว่ามันคือสมดุลธรรมชาตินะแค่เราคอยควบคุมนิดหน่อย อย่าให้เขาเยอะไปอย่าให้น้อยไป ก็ รู้สึกว่าเวลาเราเดินเข้าสวนนะครับเรารู้สึกว่าเราสูดอากาศได้เต็มที่เรามีความสุขกับการอยู่สวนเรา <laughs> มานั่งที่สวนมารดน้ำต้นไม้รดน้ำผักเรา ได้เก็บผลไม้จากสวนเรา กัดกินสดๆเลยครับมันรู้สึกมีความสุขจริงนะคนทำเกษตร ถ้าเราฉีดยาเราไม่สามารถกินสดๆได้นะครับ เราจะกิน เราก็ไม่กล้ากินแต่นี่เรากล้ากิน เรากล้าที่จะเก็บเช็ดหน่อยๆแล้วก็กัดกินด้วยความ สบายใจมากที่สุดแล้วเป็นผลไม้ที่อร่อยมากที่สุด <laughs> ที่เราปลูกเองแล้วเรารู้สึกดีมากครับกับการทำอย่างนี้ครับข้างหลังเองไหมครับเป็น หญ้ารกไปหมดเลยไม่ใช่ยาฆ่าหญ้า อะไรเราก็มามีความสุขกับมานั่งแบบสบายใจนั่งแบบชิลๆได้เลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคน หันมาทำเกษตร แบบปลอดสารปลอดภัย แล้วก็เกษตรธรรมชาติแบบง่ายๆใช้วัสดุพื้นบ้านเราที่เรามีครับ เราเลี้ยงวัวเราใช้ขี้วัว เรามีต้นไม้ใบไม้เรามีสวนป่าเราก็เอาใบไม้ไปทับถมต้นไม้ผักเรา ไปแบบหมักปุ๋ยอะไรพวกนี้ครับมันง่ายๆไม่ยาก ชีวิตต้องง่ายนะครับ <laughs> มามองธรรมชาติเฮ้ยธรรมชาติ ชอบอะไร ต้นไม้ชอบอะไรแล้วเราอยู่กับธรรมชาติได้ไหม ก็ประมาณนี้ครับ ลองดูครับลองดูลอง ไปทำ ที่สวนตัวเองหรือรอบบ้านหรือเกษตรหลังบ้าน มันก็มีความสุขไปแบบครับ นะ ก็ ฝากติดตาม ฝากแบ่งปันความรู้ครับแชร์ความรู้ที่เคยมีที่เคยทำมานะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผมตอนนี้5ครับ Subscribe เลยนะ <laughs> ผมดีใจมากเลยนะช่องเก่าผมมีผู้ติดตามประมาณ 2,000 กว่าคนแต่ผมโทรศัพท์พังและผมลืมอีเมลเลยเข้าไม่ได้เลย YouTube จบเลย <laughs> ก็ เริ่มใหม่การเริ่มใหม่เริ่มได้ตลอดครับเริ่มได้ตลอดไม่ว่าจะไงเราเริ่มใหม่เริ่มใหม่ได้ตลอดช่องก่อน ก็ผมก็เริ่มใหม่จาก1คนเรื่อยๆเรื่อยๆจน 1,000 ดีใจมากจน 2,000 จนช่องยุบช่องมันยังไม่ยุบแต่ช่องเข้าไปได้ ก็ไม่ต้องไปผูกมัดกับสิ่งนั้นนะครับไม่ต้องไปผูกมัดกับสิ่งนั้นถ้าเราผูกมัดเราจะรู้สึกเศร้ารู้สึกท้อ เริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่ทันทีโอเคเก็บความภูมิใจที่เราทำได้ตรงนั้นมาเป็นกำลังใจให้เราตอนนี้แล้วเราก้าวต่อไปนะครับสู้ๆนะครับสวัสดีครับ